สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่อง Janforest ในทุกๆช่องทางนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานแรนดอมกันนะคะ ว่าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้นะคะ มีพลังงานเป็นแบบไหนบ้างนะคะ แจนก็ได้เปิดไพ่นะคะ ขึ้นมาแล้วสามใบนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เขาบอกว่าณเวลาเนี้ยสิ่งที่คนอื่นมองว่าพี่ๆเพื่อนๆเป็นคนยังไง เขามองว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะกำลังอยู่ในช่วงที่อยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วเขามองด้วยนะคะว่าต่อให้หนทางข้างหน้านะคะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิต พี่ๆเพื่อนจะไม่ย่อท้อนะคะเนี่ยดูจากนี้นะคะเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะดูให้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะเนี่ยเขากำลังปีนปีนอะไรเนี่ยปีนภูเขากำลังปีนหน้าผาอยู่นะคะ อืมเปรียบเสมือนว่าพี่ๆเพื่อนน่ะน่าจะอยู่ในจุดที่กำลังแบบไม่สนใจคนข้างหลังเลยว่าใครเขาจะเป็นยังไงใครเขาจะทำอะไรหรือใครเขาจะมีชีวิตเป็นแบบไหนแต่พี่ๆเพื่อนๆน่ะจะต้องไปคว้าชัยชนะจะต้องไปคว้าความสำเร็จมาให้ตัวเองให้ได้อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามองนะคะพี่ๆอาจจะบอกว่าโอ๊ยน้องแจนตอนนี้พี่ยังไม่ได้ทำอะไรกับชีวิตเลยแบบพี่ก็แค่แบบว่าทำงานทั่วไปแบบยังยังไม่ได้อะไรมากมายเลยนะคะในชีวิตแต่ว่าอันเนี้ยคือพลังงานโดยรวมนะคะเป็นพลังงานโดยรวมที่คนอื่นน่ะเขากำลังมองว่าพี่เพื่อนน่ะกำลังทำแบบนั้นกับชีวิตตัวเองนะคะแล้วเขามองว่าพี่เพื่อนน่ะ ตอนนี้อยู่ในจุดที่แบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวทำอะไรอยู่นะมีบางคนน่ะเขาแอบสงสัยพี่เพื่อนด้วยนะว่าช่วงไหนที่หายไป ไม่ได้โพสโซเชียลไม่ได้ไปไปคุยอะไรกับสังคมหรือว่าไม่ได้อยู่ในในกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าไปมาหาสู่เพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะมีพลังงานบางคนน่ะเขาคิดว่าพี่เพื่อนๆน่ะอยู่ในช่วงของการเก็บเนื้อเก็บตัวหรือว่ากำลังซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าเอออันนี้บอกว่ามีคนเขาคิดแบบนี้นะคะไหนขอดูอีกทีคะว่าแล้วคนอื่นน่ะเขามองว่าพลังงานของพี่เพื่อนๆนะเวลานี้เป็นยังไงอีกนะคะ อุ้ย Five of Pentacles เขามองว่าพี่เพื่อนๆน่ะ มีปัญหาชีวิตอะไรหรือเปล่าอ่ะอันนี้คือที่เขามองนะคะบางคนอาจจะบอกว่าไม่มีน้องแจนพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตเลยปัญหาในชีวิตพี่ก็คือพวกมันนั่นแหละ <laughs> ขอโทษนะที่อ่านแบบนี้คือจะบอกว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบที่ฉันไม่อยากยุ่งอะไรกับใครมากมายก็เพราะว่ามันชอบจับกลุ่มนินทาน่ะสุมหัวกันอยู่นั่นน่ะ <laughs> อันนี้คือเป็นพลังงานโดยรวมนะยงว่าอาจารย์นะนะคะก็มีบางคนเขามองว่าพี่เพื่อนน่ะมีปัญหาชีวิตอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะแล้วยังมีคนมองด้วยนะคะว่าพี่เพื่อนน่ะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เห็นมาสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรกับพวกเขาเลยแบบอยู่กับใครทำอะไรซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็บางคนนะคะเขาอ่ะ อาจจะมีคนที่เขาเป็นห่วงพี่ๆเพื่อนด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแบบเป็นคนที่เขารักแล้วก็เมตตาพี่ๆเพื่อนหรือเปล่านะคะบางคนเขารู้ด้วยนะว่าพี่ๆเพื่อนน่ะน่าจะมีปัญหาอะไรในชีวิตด้วยนะคะแล้วเขาอดเป็นห่วงเป็นใยพี่ๆเพื่อนไม่ได้นะอ่ะไหนขอดูต่อซิแล้วคนอื่นนะเวลาเนี้ยเขามองว่าพี่ๆเพื่อนเป็นยังไงอีกคะขอจันดูนิดนึงสิดู Nine of Pentacles อย่างที่บอก บางคนน่ะเขามองว่าพี่ๆเพื่อนน่ะจะต้องสู้เพื่อให้ได้มันมาจะต้องสู้เพื่อให้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอย่างที่บอกเนี่ยไพ่มันขึ้นคู่กันเนาะ Five of Pentacles ขึ้นปุ๊บแบบตามด้วย Nine of Pentacles เลยนะคะบางคนน่าจะน่าจะกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะคะเพื่อให้มีรายได้ที่มั่นคงเพื่อให้มีงานใหม่เพื่อให้มีงานเสริมเพื่อให้ค้าขายได้นะคะเพื่อให้รายได้มันเพียงพอกับค่าใช้จ่ายของพี่ๆเพื่อนบางคนเขามองแบบนี้นะคะและมีบางคนด้วยนะเขามองว่าพี่เพื่อนเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองทำไมมันดูหยิบจับอะไรมันก็ได้เงินได้ทองนะคะอันนี้เป็นพลังงานของคนที่เขามองเข้ามานะคะน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เขาแบบว่าจับตามองพี่เพื่อนอยู่แล้วก็มีพลังงานของคนที่เขาเป็นห่วงใยพี่เพื่อนด้วยนะคือแบบเนี่ยน่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าคะหรือเป็นคนรักอ่ะนี่ The Empress ขึ้นใบที่หกนะคะ และมีพลังงานที่เขามองว่าพี่เพื่อนน่ะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเติมความสุขให้ตัวเองได้ไม่ต้องร้องขอความรักจากใครไม่ต้องรอคอยการช่วยเหลือจากใครและถึงแม้นะคะพี่ๆเพื่อนบางคนดูแล้วน่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตเยอะแต่บางคนน่ะเขาก็มองว่าพี่ๆเพื่อนน่ะเอาตัวรอดเก่งมากเออดูเสียง มีคนมองแบบนี้ด้วยนะว่าพี่ๆเพื่อนนะคะเอาตัวรอดเก่งมากเป็นคนที่แบบว่าเออมันขึ้นว่า Nine of Pentacles อ่ะขึ้นกับ The Empress คู่กันนะคะ The Empress อ่ะเป็นคนที่ มีพลังมีอำนาจ The Empress คือแม่ The Empress คือฉันควบคุมจักรวาลได้ <laughs> คือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรที่มันหนักหนาแบบถาโถมนะคะคนที่เขาเป็นห่วงพี่ๆเพื่อนเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นคนที่เขารักพี่ๆเพื่อนหรือเปล่าเขารู้นะคะว่าบางครั้งพี่ๆเพื่อนน่ะมีปัญหาในชีวิตแต่พวกท่านก็รู้ด้วยนะว่าพี่ๆเพื่อนน่ะ ยังไงก็เอาอยู่เพราะว่าเป็นคนเก่งนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นคู่กับ The Empress อะไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักเหนื่อยอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิต The Empress อะจะเติมเต็มสมบูรณ์ตัวเองได้และ The Empress ก็จะเป็นผู้มีผู้มีปัญญาผู้เจริญด้วยปัญญาแล้วที่สามารถ เอ่อต่อให้มันจะเจอเหมือนกับว่าหนทางมันจะมืดมนแล้วแล้วมันจะตันแล้วนะคะพวกท่านนะคะรู้ว่าพี่ๆเพื่อนน่ะยังไงก็เอาตัวรอดได้อืมนี่มีคนมองแบบนี้นะคะ ไหนขอดูอีกสิคะแล้วณเวลานี้นะคะหลายคนที่ที่เขามองพลังงานของพี่ๆเพื่อนที่อยู่ในพลังงานแรนดอมในวันนี้เขามองว่าอะไรอีกคะขอจันดูนิดนึงนะคะ โอ้ The Moon นะคะ เดี๋ยวเรียงไพ่นิดนึง จันบอกแล้วว่าจันเป็นโรคจิตเนาะจันชอบแบบว่าเรียงไพ่มันแบบสวยๆ เก๋ๆ ให้เหมาะกับพลังงานของคนแบบหล่อๆ สวยๆ เก๋ๆ คนที่ติดตามช่องแต่นะ อ่ะไปดูสิ เป็น The Moon นะคะ ณ เวลานี้เป็น The Moon บางคนเขามองว่าพี่เพื่อนน่ะ จริงอย่างที่จันบอกนะ เก็บเนื้อเก็บตัว ไปทำอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ไปทำอะไรในชีวิต ซุ่มทำอะไรอยู่ หรือหลบไปเลียแผลใจอยู่หรือเปล่า เออ มีบางคนมองแบบนี้ด้วยนะ คือแบบว่ามันก็แล้วแต่เนาะว่าใครเขาจะมองแบบไหนเนาะว่าไหม บางคนก็มองเราดี บางคนก็มองเราไม่ดี สุดสุดสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าเขาจะมองยังไงก็ ก็ ก็ให้เขาอย่าลืมมองตัวเองเนาะ เออ อ่ะ ไปต่อ The Moon ต่อด้วย Death จ้ะ ดูดีๆนะคะ บางคนเขามองว่าพี่เพื่อนน่ะ เก็บเนื้อเก็บตัว เก็บเนื้อเก็บตัว เพราะว่าผิดหวังเสียใจกับอะไรมาหรือเปล่าในชีวิต อันนี้คือที่เขาคิดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่น้องแจนพี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะตอนนั้นพี่อาจจะเศร้านะตอนนั้นพี่อาจจะเสียใจนะตอนนั้นพี่อาจจะมีปัญหาในชีวิตนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือพี่อ่ะผมอะนะเนี่ยทำใจทำใจได้หมดแล้ว เพราะว่าชีวิตคนเรามันต้องไปต่ออ่ะนี่อะโดอ่าไพ่ขึ้นนะคะ Two of Swords ขึ้นกับ Seven of Swords ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนจะเจอปัญหาอะไรก็ตามที่มันหนักมันหนักหนาสาหัสในชีวิตนะ หรือเจอแบบสภาวะอะไรก็ตามที่มันบีบบังคับในชีวิตพี่เพื่อน หรือจะต้องอดทนกับสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยยากนะคะเนี่ยปีนภูเขาอะปีนหน้าผามันอาจจะเหนื่อยยาก แต่ว่าพี่ๆเพื่อนอะ เป็นคนที่สู้ชีวิตและอดทนเก่งมากนะคะ พลังงานนี้นะคะ ต่อให้เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งบึกบึนเออ ต่อให้เป็นพี่ผู้ชายนะคะ ก็แข็งแกร่งมากนะคะ มีพลังงานของการเป็นภาวะการเป็นผู้นำด้วยนะคะ แล้วอย่างที่อาจารย์บอกไปไม่ว่าอะไรก็ตามที่พี่เพื่อนจะต้องแบกเนาะ ภาระอะไรก็ไม่รู้มันเต็มไปหมด แต่เชื่อไหมบทพี่เพื่อนจะเก็บเนื้อเก็บตัวดูเหมือนจะทุกข์ดูเหมือนจะเศร้านะ แต่วันรุ่งขึ้นทำงานต่อได้ จริง พลังงานของคนกลุ่มนี้คือแบบเก่งมากๆนะคะ ไหนขอดูนิดนึง แล้วณเวลานี้คนอื่นเขามองพี่เพื่อนเป็นคนยังไงอีกคะ ไหนขอดูอีกนิดนึงสิคะ เออ ดูสิ คนแกร่ง The Hierophant จริงด้วยนะคะ นอกจากเก็บเนื้อเก็บตัวแล้ว นอกจากจะเป็นคนสู้บากบั่นชีวิตแล้วไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่ออะไรง่ายๆนะคะ The Hierophant ขึ้นคู่กับ Five of Pentacles บางคนเขามองว่าพี่เพื่อนน่ะอยู่ในช่วงที่แบบว่า ทำใจปล่อยวางกับตัวเอง แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบว่า กำลังคิดทบทวนหาทางออกกับตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้มีพลังงานบางคนที่เขามองแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วแถมนะคะ สิ่งที่เขามองอ่ะเขารู้นะว่าพี่เพื่อนต่อให้ผจญปัญหาอะไรก็ตามที่มันหนักหนาสาหัสนะคะ ภาระหนี้สินหรือว่าอะไรก็ตามที่มันแบบได้รับข่าวร้ายแล้วเสียใจ หรืออะไรก็ตามที่สูญเสียกระทันหันหรืออะไรก็ตามที่มันไม่คาดคิดแต่พี่ๆเพื่อนจะฟื้นฟูตัวเองแล้วลุกขึ้นมาได้ The Hierophant ขึ้นนะคะ The Hierophant ขึ้นไพ่พระนะคะพี่ๆเพื่อนนะต่อให้เจอสภาวะอะไรก็ตามที่มันหนักมันเหนื่อยในชีวิตพี่ๆเพื่อนก็จะปล่อยวางได้อะแล้วก็จะจะรู้สึกอะบางคนจะมีพลังงานแบบนี้นะคะจะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยแบบช่างมันเถอะที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามมันก็คือบทเรียนหนึ่งในชีวิตแล้วคนที่มีความหวังในตัวเองอย่างพี่ๆเพื่อนนะคะจะเป็นคนที่จะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเลยถึงแม้วันนี้อาจจะดูน้อยอาจจะดูแบบโอ้ไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยอยากจะแบบอยากจะนอนอยู่เฉยๆอยากจะหนีไปไกลๆแต่เชื่อไหมพี่ๆเพื่อนน่ะจะผ่านไปได้เพราะว่าพี่ๆเพื่อนเนี่ย King of Swords ขึ้นกับ Nine of Pentacles นะคะพี่ๆเพื่อนน่ะ เป็นคนที่ วางแผนจัดการจัดระเบียบชีวิตของตัวเองได้ดีและถึงแม้นะคะเชื่อไหมว่าต่อให้จะมีปัญหาเรื่องการเงินนะพี่ๆเพื่อนจะหมุนได้อะอะเนี่ยคือบทจะไม่ได้ไม่ได้นะบทจะรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะคะเหมือนมันจะแย่แล้วอ่ะเหมือนมันจะไม่มีอ่ะมันจะมีพลังงานวิเศษอะไรสักอย่างอ่ะอยู่ดีๆก็มีลูกค้ามาซื้อของพี่ๆเพื่อนเองอยู่ดีๆมันก็มีอะไรสักอย่างมาช่วยพี่ๆเพื่อนในวินาทีสุดท้ายอ่ะเนี่ยเพราะว่า The Hierophant ขึ้นคู่กับ King of Swords นะคะเป็นไพ่พระขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆได้อ่ะบางทีได้อะไรมาแบบฟลุกๆอ่ะบทนึกว่าจะไม่ได้ละ แบบนี้นะคะ พลังงานมันขึ้นแบบนี้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่เพื่อนคาดหวังกับมันมากๆแล้วมันไม่ได้อะพี่เพื่อนอ่ะจะแบบจะทุกข์ใจมากนะแต่ให้สังเกตดีๆว่าบทจะแบบปล่อยวางบทจะแบบเออช่างมันเถอะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะอันแบบนี้นะคะเชื่อไหมว่ามันมักจะได้มาเองแบบฟลุกๆอ่ะโดยที่พี่เพื่อนไม่ต้องร้องขอเลยอาจจะด้วยพลังงานนี้นะคะ The Hierophant ขึ้นเนี่ยกับ King of Swords แล้วคู่กับ Two of Swords เนี่ย พลังงานนี้เป็นพลังงานของคนที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ร้องขอนะคะมันมักจะดึงดูดอะไรเข้ามาเองโดยที่แบบพี่ๆเพื่อนไม่ต้องไปร้องขออะไรเลยมันเหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างอะไรสักอย่างอะ อ่ะน่าจะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ที่พี่ๆเพื่อนเคารพนับถือนะคะ อืมเหมือนกับว่าบทพิสูจน์ในชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆอ่ะบางทีก็รู้สึกว่าแบบทำไมบทพิสูจน์ชีวิตฉันทำไมมันเยอะขนาดนี้น้องแจนอะไรแบบนี้นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมบททดสอบชีวิตเรามันหนักจังทำไมมันหนักกว่าคนอื่นเขาอะทั้งๆที่แบบอยากจะตั้งใจแบบทำให้มันประสบความสำเร็จแต่แบบเฮ้ยท้อแล้วนะทำไมมันไม่สำเร็จสักทีแต่เชื่อไหมพอจะปล่อยวางพอจะล้มเลิกพอจะไม่อะไรก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนน่ะจะได้สิ่งนั้นมาเองมันเหมือนเป็นบททดสอบมาว่าให้เขาเป็นบททดสอบแบบเขาเรียกอะไรนะคะวัด skill พี่ๆเพื่อนอะว่าแบบต้องการสิ่งนี้จริงหรือเปล่า อยากได้ความสำเร็จจริงหรือเปล่า อยากได้ความมั่นคงในชีวิตจริงๆหรือเปล่า เหมือนเขาจะมาทดสอบอะค่ะว่าพี่ๆเพื่อนอะเป็นคนต่อสู้ เป็นคนสู้ชีวิตจริงไหม แล้วเป็นคนอดทนได้ไหม แล้วไม่ว่าจะเจออะไรหนักๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย พลังงานเนี้ยจะอดทนได้ไหม โอ้ มันมี มันมีพลังงานแบบนี้ด้วยนะ แต่เชื่อไหมว่าพี่เพื่อนเก่งมากนะคะ เพราะคนเป็น King of Swords นี่ดูนะ วางแผนลบเลยอะไม่ได้รับผิดชอบแค่ของตัวเองนะคะ อย่างที่บอกถึงแม้บางคนน่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้างานเนาะ แต่ว่าจะต้องแบบวางแผนค่าใช้จ่าย วางแผนการใช้ชีวิตอะเผื่อคนในครอบครัวตัวเอง เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ บางคนต้องเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูแบบดูลูกดูอะไรเงี้ยเนาะภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ และนี่นะมีพลังงานของคนที่เป็นหัวหน้า เป็นคนที่แบบว่าแบกรับแบกรับบริวารดูแลบริวารอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เชื่อไหมว่าบทจะไม่ได้อะมันจะได้เองนะคะอ่าไหนดูต่อซิและณเวลานี้คนอื่นเขามองว่าพี่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนยังไงอีกคะ ดูซิ หูย คือแบบ ไพ่คนที่เข้ามาดูในวันนี้น่ากลัวมาก <laughs> คือแบบ scaring มาก คือแบบว่าอย่าเพิ่งว่ากันนะ จริง เพราะว่าดูนะพี่ๆเพื่อน บทจะแย่ก็ไม่แย่ แต่ท้ายที่สุดอะดูนะ The Empress อะขึ้นคู่กับ The Emperor คู่สุดท้าย The Empress แล้วก็เป็น The Emperor เลย พี่ๆเพื่อนจากแบบ บทจะมีคนมองแบบนี้ด้วยนะ บทจะร้ายอะ ร้ายมาก ดู คือแบบเสียงแบบว่า บทจะร้ายคือแบบร้ายมาก ร้ายในที่นี้คือแบบเขาเรียกอะไรนะคะ วันนี้คือนอนนิ่งแล้ว ไม่เอา ไม่สู้ ไม่อยากได้แล้ว เธอคนนี้ไม่อยากได้แล้ว เขาคนนี้ไม่จะไม่เอาแล้วงานนี้ เออแบบน้อยว่ะ ผิดหวังนั่นนี่นู่นนะ แต่เชื่อไหม เขามาเจอพี่ๆเพื่อนอีกวันนึงอ่ะ เหมือนมีพลังงานปีศาจอยู่ในตัวเองอ่ะ ล้อเล่น คือมันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าเหมือนคนแบบมีหลายบุคลิกอ่ะ อืม มันแต่จริงๆแล้วอะพลังงานแรนดอมในวันนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนสู้ชีวิตมาก แล้วเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ชอบ ชอบทำให้คนอื่นคิดว่า ตัวเองโง่อะ โอ้ย คือแบบขอโทษที่เขาอ่านแบบนี้ ชอบทำให้คนอื่นคิดว่าตัวเองโง่อะ ชอบทำให้คนอื่นคิดว่าตัวเองแบบดูแบบ ดูอ่อนแอ ดู ดูไม่น่าจะไหว แต่แบบพี่ๆเพื่อนไม่ได้ไปเสแสร้งนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะด้วยเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงเนาะ อาจจะดูเป็นคนจิตใจดี ดูเป็นคนอ่อนโยน ดูเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย แต่ว่าบทเวลาจะฮึกเหิมอะเนี่ยดูนะเนี่ย สู้นะ ปีนหน้าผาปีนเขา ไม่ย่อท้อเลย แม้ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆจะเยอะ แม้จะโดนเยอะ โดนเขากลั่นแกล้งบูลลี่รังแก แต่สู้มาก รักความถูกต้องมากนะคะ แล้วเป็นพลังงาน The Empress กับ The Emperor ขึ้น ขึ้นในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็นผู้หญิงแบบแมนแมนสายลุยอะไม่ได้หน่อมแนมไม่ได้อ่อนหวานอย่างที่บางคนเขามองนะ จริงๆ เพราะว่าพลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเจ๋งมากนะคะ ดูได้หมดเลยนะคะ ทั้งพี่ๆที่เป็นพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ๆที่เป็นพี่เพศที่สามนะคะ เป็นคนที่เจ๋งมาก เป็นคนที่ยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วเป็นคนที่ เวลาเก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยเนี่ยบทจะเครียดอะเก็บเนื้อเก็บตัวปลีกวิเวกไปเลยนะ เหมือนจะตุยอะแต่ไม่เคยตุยจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองให้นอนจมดิ่งกับความทุกข์นานๆไปเพื่ออะไรโอ้เป็นพลังงานแบบนี้มีคนมองแบบนี้นะคะแล้วเป็น The High Priestess ด้วย เป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยนอย่างที่จันบอกนะคะ เราเป็น Seven of Wands อีกด้วยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งดุดัน แต่บางเวลาก็เป็นผู้หญิงที่สามารถอ่อนโยนได้ เออ เป็นผู้หญิงที่มีทั้งพลังงาน พลังงานที่เป็น masculine แล้วก็ feminine ในตัว อืม นะคะ วันนี้ random ที่ผ่านเข้ามาในวันนี้จะไม่ใช่พลังงานของผู้หญิงที่แบบอ่อนหวานอย่างเดียว หรือว่าเป็นผู้หญิงสายลุยอย่างเดียว บทพี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะอ่อนหวานก็อ่อนโยนมากนะคะ บทจะแบบแข็งแกร่งลุกขึ้นมาสู้เพื่อความถูกต้องลุกขึ้นมาสู้แบบเอาการเอางานสู้มากนะคะ เราต้องบอกเลยนะคะว่าบางคนน่ะแข็งแกร่งกว่าผู้ชายอีกจริงๆนะคะ แล้วถ้าเป็นพลังงานของพี่ๆผู้ชายนะคะเนี่ยบทจะวางมาดมาดนิ่งขรึมก็แบบขรึมมากอะขรึมซะจนแบบว่าบางคนเขากลัวพี่ๆเพื่อนเลยนะ แต่บทจะใจดีนะคะ พี่ๆเพื่อนเป็นคนใจดีมากนะคะ พลังงาน The High Priestess ขึ้นกับ Seven of Wands เนี่ยเป็นคนมองการไกลและเป็นคนที่มีภาวะการเป็นผู้นำด้วยนะคะ ไหนขอดูอีกใบซิ Wheel of Fortune นะคะ พลังงานที่จันอ่านไปอะ บางคนเขามองว่า พี่ๆเพื่อนๆนะ เป็นคนที่ เชื่อเรื่องความถูกต้องมากนะคะ บางคนเขามองว่าพี่ๆเพื่อนๆอ่ะเป็นคนเนี่ยชอบทำบุญทำทาน แล้วเป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมาก นี่ดูเสียง มีคนมองแบบนี้นะคะ เขามองว่าพี่เพื่อนๆน่ะคือเป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วถ้าจะให้พี่ๆเพื่อนไปทำอะไรไม่ดีนะ ไม่เอานะคะ เป็นคนมีจุดยืนด้วยนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับพลังงานแรนดอมในวันนี้นะคะ คนที่เขามองพี่ๆเพื่อนมาในเวลาเนี้ยเขามองว่าพี่เพื่อนน่ะเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองมากนะคะ และถึงแม้จะเจอปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิต พี่ๆเพื่อนน่ะจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอเลย และถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็นผู้หญิงแมนๆนะคะ และถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบโอ้ยแบบน่าเกรงขามนะคะ ดูแบบว่าน่าพึ่งพาได้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับพลังงานแรนดอมในวันนี้ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวกับแจนทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดชอบนะคะ พลังงานตรงกับพี่ๆเพื่อนนะคะแจนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการสนับสนุนแจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ